โอเควันนี้จะมาเล่นเพลง นี่กัน เพลงนี้มันก็ ไม่ยากเท่าไหร่แต่มันยากตรง การที่ต้องเล่นในตรงโอเค เรามาเริ่มกันเลย ท่อนแรกนี่ก็ดังเหี้ยเลยนะ ช่องสิบสองสิบห้าสิบสองสิบห้าสิบเก้าโอเค สิบเก้า แปดทีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แล้วก็ถอยมาเป็นช่องยี่สิบ สายสอง สายสองก็เล่นกัน ต่อมาก็ช่องสิบห้า อ่าต่อมาก็ช่องสิบห้าเหมือนเดิม ช่องสิบสองช่องสิบสี่ ช่องสิบ ช่องแปด ช่องสิบสองสิบสี่ สิบสิบสิบสองสิบห้า ต่อไปก็ สิบสอง หกดีดทั้งหมดเจ็ดที สิบสิบสี่สิบห้าสิบเจ็ดหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ช่องสิบห้าสายสองด้วย แล้วก็ช่องยี่สิบสองดันไป ดันไปโน้ตบี ต่อไปก็รูดมา ช่องสิบห้าสายสอง ช่องช่องสิบเจ็ด สายหนึ่งช่องสิบห้า แล้วก็ช่องสิบเจ็ดสายหนึ่งช่องสิบห้า ช่องสิบเจ็ดสิบห้า สายสอง สิบเก้า สายหนึ่งช่องสิบห้า ตามใจ ต่อไปก็เป็นดีดต่อเนื่องกัน สิบช่องสายหนึ่งสิบเก้าสิบห้าสิบเอ้ยสิบเก้าสิบเจ็ดสิบห้า สายสองช่องสิบห้า รวมกันก็ พัวบอก แต่ถ้าเร็วก็อย่างนี้ไปเลย ต่อไปก็ สายหนึ่งช่องสิบห้าสายสองช่องสิบเจ็ดแปด ดันขึ้น สายหนึ่งช่องสิบเก้า เอ้ย สองทีแบบนี้แล้วก็ ต่อไปก็ ช่องสิบเก้าสิบสิบเก้าสิบเจ็ดสิบห้า จับเป็นนิ้วก้อยอย่างนี้แล้วก็ พัวบอก สิบเจ็ดสิบห้าสิบสี่ ต่อไปก็สายสองเล่นเหมือนอันแรก ต่อมาก็สิบเจ็ดสิบห้าสิบสาม ต่อไปก็สิบสามพัวพัวอะไรก็ไม่รู้นะ อย่างนี้ ต่อไปก็ เล่น ต่อไปก็เล่นตามสัญชาตญาณ สายสอง ช่องสิบสอง สายสามช่องสิบสี่ สายสามช่องสองด้วย อย่างนี้ ต่อไปก็สายสี่ช่องสิบสี่ สองที ต่อไปก็ดันขึ้น ต่อไปก็สายสามช่องสิบสองสายสี่ช่องสิบสี่ ประมาณไม่รู้กี่ทีแล้วก็สิบสี่สิบสิบสี่สิบสามสิบสองสายสี่ สายห้ากลุ่มกัน ต่อไปก็ สายสี่ช่องสิบเจ็ด แล้วก็สายสองกับสายสามช่องสิบห้า ไม่รู้ได้ยินไหมช่างมัน ต่อไปก็พูออฟออก ช่องสิบเจ็ด พูออฟไปช่องสิบห้า ปล่อยค้างไว้ตอนแรกอะแล้วก็พูออฟออก แล้วก็เอาใหม่ สิบสายสี่ช่องเจ็ดสายสามสายสองช่องเจ็ดแล้วก็ช่องสิบห้า แล้วพอต้นสุดท้ายก็ ช่องสิบห้ากับช่องสิบแปดสายสอง เท่านี้ก็เป็นเรียบร้อย ต่อไปก็จะเล่นให้ดูกัน เดี๋ยวเล่นให้ดูใหม่ เรียบร้อย ปิดเทปก่อนนะหู ซึ่งเพลงนี้ก็มันต้องเล่นในตรง อะไรประมาณนี้ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้